สวัสดีครับ อยู่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยกับ Missing Salesman หรือว่า คนขายของที่หายไปนะครับผม เอ่อ เป็นเรื่องราวของเราที่ไปร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง นะ แล้วก็อยู่ดีๆ คนขายของพนักงานแคชเชียร์หายไปเฉยเลย ไม่รู้หายไปไหน เราไอเราก็งง ไอเราก็ ขี้สงสัยซะด้วยสิ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราววุ่นๆเกิดขึ้นนะครับผม ตัวเกมเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเอ่อเสียงเกมมันจะดังแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตคือผมเข้าเกมมาใช่ไหม ยิบยิบ ผมปรับผมปรับ volume ไปแล้วตอนแรกผมผมมันเต็มอยู่ใช่ไหมแล้วผมก็เลยปรับเผื่อๆไว้ก่อนละกัน แบบลงมาสักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเกมมันดังมากน้อยแค่ไหนอะก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เกมนี้เขาบอกว่าจะเล่นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็จบแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอคนที่เล่นเกมผีอย่างเราอาจจะเล่นครึ่งชั่วโมงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ Let's go นะอ๋อโอเคโอเค กดแล้ว อุ๊ โอ้เริ่มมาแบบนี้เลย อ๋อเสียงเสียงเกมก็ดังอยู่นะ ทำไมถึงมีต้นไม้ขวางถนนอยู่แบบนี้นะครับอุ้ยไปไม่ได้ เมาส์อาจจะเร็วๆลื่นๆนิดนึงนะอุ๊ ในที่สุดฉันก็กลับมาถึงบ้านสักทีจากการทำงาน โอ้ช้าเหลือเกิน ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้กินที่บ้านเลยนะสงสัยจะต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อก่อนแล้วล่ะ ได้เลยครับ ภาพก็เพลงหนึ่งอีกแล้วจริงๆผมชอบภาพแนวนี้นะมันรู้สึกว่าหวนคืนความคลาสสิกดีนะอาจจะเออแก่แล้วก็ได้เออรู้สึกว่า เขาคิดถึงภาพแบบนี้แล้วแบบว่า ย้อนกลับไปสมัยวัยวัยกระเตาะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออภารกิจของเรานะครับก็คือการไปซื้อ พิซซ่านั่นเอง ได้เลย ไป เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ชินภาพแนวนี้ นะผมก็ไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าพอมาใช้โอ้มันใช้เมาส์แล้ว สวัสดีครับ เอ่อไปเอาพิซซ่าที่ช่องนี้เหรอ โอ้โหอันจะใหญ่เชียวขอบคุณครับเอาพิซซ่าครับผม เอ่อสวัสดีครับพอดีว่าต้องการจะซื้อพิซซ่าซะหน่อย สวัสดีตอนเย็นครับผมโอ้แน่นอน มันเนี่ยสิบดอลลาร์ โอเค ขอบคุณสำหรับการซื้อขอให้เป็นวันที่ดีนะ อ่ะเช่นกันครับ สวัสดีครับผมอยากจะซื้อพิซซ่าอ๋อ โอเคก็คือซื้อมาแล้ว เอา เอาเอาไป <laughs> ผิดทางผิดทางผิดทางแล้วถือไปอย่างนี้เลยเหรอ วิ่งได้ไหมวิ่งโอ้ยตกใจ วิ่งไม่ได้นะฮะผม โอเค เราก็จะถือพิซซ่าแบบนี้กลับบ้าน คนบ้านไหนมาเดิน กลางดงปงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคมขนาดนี้ อุ้ยจริงๆบ้านเราก็ไม่ห่างจากร้านสะดวกซื้อเท่าไหร่นะ จริงๆก็ดูแบบว่า เป็นหมู่บ้านที่ดีนะ เหมือนเรามีเซเว่นอยู่ข้างๆเออถ้าสมมติว่าแบบ เรามีเซเว่นอยู่ข้างๆแบบนี้ดีนะแบบเดินไปไม่ถึงนาทีโอ้โอ้เปิดประตูก่อนครับ โอ้โอ้เชิดอาจจะขออภัย ขออภัยเล็กน้อย กินพิซซ่า โอ้มันตัว เนี่ยตัวมันไหลนะผมกดทีเดียว <laughs> มันไหลๆนิดนึง โอเค ไม่ชินไม่ชิน เออโอ้ทำไมกินพิซซ่าแล้วไฟดับ ไปนอน เออ เออ ประตูไหนอะโอ้โอ้โอ้นี่มันห้อง ห้อง ห้องน้ำ ผมหลงบ้านตัวเอง เออ เอ๊ะ ห้องนี้เหรอ โอ้ทำไมห้องไฟมันอุ๊ยโอ้วะถ้าเพื่อนๆตกใจ ใช่ ผมก็ตกใจเหมือนกัน เออ เออ มันดู abstract อยู่เหมือนกันนะ เหมือนเป็นบ้านเรา แต่ว่าของกระจัดกระจายลอยไป ไปหมดเลยสวัสดีครับ แกเป็นใครอ่ะ ฉันคือแก ผมขออนุญาตเบาเสียงให้นิดนึงแล้วกัน เบาแบบ manual ใน ใน Streamlabs นี่แหละ เดี๋ยวจะดังเกินไป เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงผม เออ นั่นมันหมายความว่ายังไงอ่ะ แกจะเป็นฉันได้ยังไง เอ่อ นั่นเป็นทางที่แกจะรู้เร็วๆนี้ อ๋อฮะ What What มีสวดมนต์ก่อนนอนได้ไหม นอนนะฮะ หลับ ให้ตายเถอะ คนอะไรมัน jump scare เราแบบน่าเกลียดเป็นที่สุดเลย เอาเสื้อผ้าสกปรกนะครับ ไปซัก โอเค เสื้อผ้า อันนี้น่าจะเป็นห้อง laundry แน่เลย อ่ะนี่ไง โอเค วันธรรมดาธรรมดา เอาเสื้อผ้าไปซักดีกว่านะ เออ เอาซักไหนวะ นี่คือ ก็ ก็คือเสื้อผ้าอันนี้ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ ต้อง เอ๊ะ อ๋อ โอเค ใส่ลงไปแล้ว put toilet to the paper เอ้ย put paper in the toilet วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปร้านค้า โอเค โอเค อะ โลกนี้เขามีดวงอาทิตย์ไหม เหมือนจะเป็นดวงอาทิตย์นะ แต่มันก็ยังมืดอยู่ เออ อาจจะแบบว่าช่วงนี้เป็นสุริยคราสสุริยคราสนะ ก็เลยมืดนิดนึงนะทุกคน เราเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราต้องเดินบนทางเท้าด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวรถมาสอยก้นเอาแล้วเดี๋ยวเราจะเหงา ไปถึงร้านค้าของเราแล้ว แต่คนเมื่อกี้หน้าตาเหมือนคนขายของไหม เออปะเหมือนพัน เอ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย เออ ร้านปิดแล้วครับ ทำไมล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าคนขายของเนี่ยจะไม่มาทำงานในวันนี้ มีบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับเขา เออโอเค งั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่แล้วกันนะ แล้วทำไมมีคุณ manager คุณ manager ก็ทำงานแทนเขาสิครับ จะขาดทุนกับลูกค้าแบบนี้ไม่ได้ โอ้ โอเค หายตัวไป ผมว่ามันไม่หายตัวมันอยู่บ้านเราแน่เลย ดูจากสภาพแล้ว มันแบบว่าอาศัยอยู่ในบ้าน โอ้ เอ๊ะ โอ้ what โอเค นี่คืออะไร มือเหรอ เหมือนมือเนาะ แล้วให้เราทำอะไรอ่ะ เอาเจอไอ้นี่อีกแล้ว คนที่บอกว่าเราเป็นเขาคือ doppelganger หรือเปล่า doppelganger จาก แกไม่ใช่เพื่อนบ้านฉันหรอก อย่างเงี้ย แต่ว่าแบบปลอมตัวไม่เนียนปลอมตัวไม่เนียนก็เลย อู้เหมือนจะมีศพนอนอยู่ตรงนั้นนะ สวัสดีครับ โอ้ เป็น เป็นคนขายของจริงๆด้วย แล้วนี่ใคร อันนี้เราเหรอ โอ้ ฉันชื่อว่าบ๊อบ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ ฉันเนี่ยเป็น schizophrenic ไม่แน่ใจขออนุญาต search แบบ real time นิดนึงนะว่ามันคือแปลว่าอะไร นะครับผม
A few moments later.
โอเค ผม search มาแล้วเนาะเหมือน เอ่อ schizophrenic เอ่อ schizopher แบบแบบแบบอืม schizophrenic เนี่ยน่าจะเป็นโรคอารมณ์ประมาณโรคจิตเภทชนิดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเอ่อโรคหลายบุคลิก อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้อ่านเจาะลึกอะไรมากเนาะน่าจะอารมณ์ประมาณว่าไม่รู้ตัวเองหรือว่าการเปลี่ยนบุคลิกเป็นอีก คนหนึ่งเนี่ยจะทำให้ตัวของ คนเป็นโรคนี้เนี่ยจำในเรื่องเรื่องราวของก่อนหน้านี้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมเท่าที่อ่านมาคร่าวๆเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผม ฉันเนี่ยเหนื่อยที่จะอยู่แบบนี้แล้วฉันคิดว่าฉันเนี่ยได้ ฆ่าพนักงานของร้านนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ฉันบอกไม่ได้เลยว่าอะไรคือภาพหลอนหรือว่าอะไรคือความเป็นจริงและคืนนี้ ยี่สิบเก้า สองพันสิบหก ฉันเนี่ยได้ฆ่าตัวเองได้ฆ่าฉันเนี่ยจะฆ่าตัวตายนะครับผม โอ้ เอ๊ะ อ๋อเราก็คือ คนที่เป็นโรคจิตเวชคนหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ ฆ่าตัวตายแต่ เอ๊ะ อ๋อโอเค <laughs> อยู่ดีๆเกมก็ดีดออกไปเลยเฉยเลยนะ เออ แอบ แอบตกใจนิดนึงนะครับผม แต่ว่าก็สรุปแล้วเนาะ เราคือคนที่มี เอ่อ เป็นจิตเวชชนิดหนึ่งที่มีโรคหลายบุคลิกนะครับผม แล้วก็เราเนี่ยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำอะไรลงไป แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปฆ่าพนักงานร้านขายของ แล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับผม เรื่องราวประมาณนี้ ก็เออ งงๆนิดนึง <laughs> คือเหมือนมันยังไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้เราได้รู้เพิ่มเติมเลยเนาะ หมายความว่าแบบเขาน่าจะค่อยๆไล่เนาะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ดีๆพนักงานหายไปแล้วเกิดจากอะไร แล้วค่อยๆเผยปมไปเรื่อยๆผมว่าเกมมันน่าจะน่าสนใจกันนะกว่านี้เนาะ เกมมันดูแบบรวบรัดตัดจบด้วยความรวดเร็วมากๆเลย ก็เลยยังรู้สึกว่าโอเค มันมันเคลียร์ในประเด็นในปมของมันแหละว่าเกมเขาต้องการจะสื่ออะไร แต่ว่ามันไม่ได้บิวเราขนาดนั้นให้อินกับตัวละครเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมสั้นๆแล้วกันนะครับผม ช่วงนี้อาจจะลงเกมใน อิชิโอ บ่อยขึ้นนะครับผม ผสมกับไลฟ์ด้วย แล้วก็เกมซีรีส์ยาวอื่นๆนะครับ ที่ก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะ เอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะครับสำหรับเกมอ่ะ Missing Salesman เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง หรือตีความอะไรได้แตกต่างจากผมหรือเปล่าก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคิดยังไงกันบ้าง ยังไงก็ตามขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมถึงตอนนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขโมย